ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
อันนี้อัดคลิปทำไมอะไรยังไงถึงได้มาอัดคลิปเรามีความรู้จักกับเขาส่วนตัวหรืออะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเฟิร์สไม่รู้จักกับพี่เป๊กส่วนตัวเลยนะคะแต่ว่าติดตามผลงานมาบ้างแล้วก็เหมือนประมาณว่าเหมือนเราเป็นคนที่ชอบอัดคลิปแนวอะไรแบบ บ้าๆบอๆอะไรอยู่แล้วแล้วก็มีการแบบว่าเป็นคนชอบวิจารณ์เป็นคนปากไม่ค่อยดีอยู่แล้วในคลิปเราก็จะมีการแบบพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรปกติอยู่แล้วค่ะทีนี้มันเป็นจังหวะที่แบบเหมือนอารมณ์กำลังคึกคะนองเหมือนประมาณว่าแบบเราก็ ก่อนหน้านั้นก็มีการเล่นกับเพื่อนด้วยเนาะแล้วก็มีการแบบว่าไลฟ์สดกันในเรื่องเกี่ยวกับ หลายๆเรื่องต่างๆนานาเหมือนแบบเราดูละครจบแล้วก็เอามาพูดดู The Face ดูรายการอะไรจบแล้วก็เอามาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่ ดูรายการ หนึ่งจบแล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนแบบดูย้อนหลัง delay ไปประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะพอดูจบปุ๊บเหมือนก็อารมณ์มันก็แบบ กึ๊บขึ้นมาเออต้องพูดเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนพูดเชิงแบบอารมณ์ เหมือนจะเล่นแต่มันเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยดูแบบดูเหมือน ดูเกินเลยไปดูเลยเถิดไปค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราติดตามมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ติดตามมาก่อนหน้านั้นค่ะใช่
แล้วทายไหมว่าเป็นใคร
ตอนแรกทายเป็นอีกคนนึงไม่คิดว่าเป็นพี่เขาแต่ก่อนที่จะเฉลยประมาณวันสองวันน่ะเริ่มรู้แล้วว่าเป็นพี่เป๊กอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแล้วพอหลังจากอัดคลิปมาเจอกระแสอะไรบ้าง
ก็อย่างที่บอกเราทำสิ่งที่ลบทำสิ่งที่ไม่ดีกระแสกลับมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วก็จะมีการ ด่าทอต่างๆนานาอย่างที่บอกค่ะคือ ที่เราออกมาขอโทษเราออกมาขอโทษตั้งแต่ยังไม่โดนด่าเพราะว่ามีผู้ใหญ่ทักมาภายในตอนนั้นเลยเราลงคลิปประมาณ25นาทีเราก็ลบเพราะว่า ผู้ใหญ่โทรมาเฟิร์สหนูพี่ว่าคลิปนี้แรงไปนะอะไรเงี้ยรับสายไม่หมดเลยก็รู้สึกแบบ อุ๊ยจริงเหรอก็เลยแบบกลับไปขึ้นไปบนห้องอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็เลยไปเลื่อนดูคลิปว่าเอ๊ะคลิปที่ลงไปเมื่อกี้ ตอนเราอารมณ์ปกติแล้วเนี่ยเราก็กลับมานั่งดูโอ้มันเกินไปจริงๆนะรู้สึกว่าแบบมันกลายเป็นเหมือนแบบจากที่ว่าเราจะเชิงแซวเชิงเมาส์เราต้องบอกว่าปกติเป็นคนชอบเมาส์อยู่แล้วเจอใครเจอเรื่องอะไรแล้วก็เอามาเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้มันดูเลยเถิดไปเหมือนเป็นการไปล้อเลียนเป็นการไปแบบไปแซะไปวิจารณ์เขาในแง่ลบมากเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วสิ่งแรกที่กลัวก็คือกลัวพี่เป๊กเห็น พอคิดว่าถ้าสมมติเป็นเรา กำลังโดนโจมตีอยู่ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเขาโดนโจมตีเพราะว่าเราดูย้อนหลังประมาณ2ชั่วโมงแต่คือหลังจากรายการจบเขาเริ่มโดนแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสำเนียงเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้เราคิดว่าเออเราคงคิดปุ๊บแล้วก็พูดเลยเราคิดคนแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จากนั้นมันก็เหมือนเป็นการไปซ้ำเติมเขาอีกจากที่เขากำลังโดนกระแสตรงนั้นอยู่ด้วยก็เลยยิ่งดูแบบยิ่งไม่โอเคเข้าไปนะคะก็ ก็เลย คืนนั้นเลยก็เหมือนกับแบบเหมือนตั้งสติแล้วว่าตอนนี้ต้องมีสติแล้วนะแล้วก็ เหมือนดึงสติกลับมาไม่เป็นไรทำผิดยอมรับผิดขอโทษเพราะเราก็อัดคลิปจริงอะไรจริงอยู่แล้วจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ได้เพราะว่า เราก็อัดของเราแบบนี้เราตั้งใจจะอัดของเราอยู่แล้วเราก็เลยแบบพอเรารู้สึกว่าสิ่งที่อัดไปเนี่ยมันผิดนะ ก็ไม่แปลกที่ต้องออกมาขอโทษนึกออกไหมคะพอเราขอโทษปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนที่เขาเพิ่งได้ดูคลิปอะค่ะหมายถึงว่าหลังจากคลิปถูกลบไปแล้วในภายในวันนั้นยังไม่ค่อยมีอะไรจะมีอะไรก็ต่อเมื่อ มันจะมีเพจที่เขาดูดคลิปไปแล้วก็เอาไปลงตาม Twitter ใช่มีการรีทวีตมีการถูกแชร์กันเยอะมากซึ่งตอนนั้นอะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เออว่ะทำไมมันแพร่เขาเรียกอะไรไวรัลกันไวมากแล้วรู้สึกว่าแบบ เนี่ยคือผลของการที่เราทำอะไรไปในสื่อโซเชียลเราจะเมาส์เราอะไรอะบอกตรงไม่ผิดหรอกเพราะว่า เชื่อว่า ครึ่งค่อนประเทศก็เมาส์เรื่องนี้แต่ว่าประมาณว่าเราเนี่ยเมาส์ในทางที่หน้ากล้องในทางลีลาท่าทางที่เมาส์เนี่ยมันดูแบบไม่ได้มีความสลดหดหู่หรืออะไรนึกออกใช่ไหมคะมันดูเป็นเหมือนเป็นในทางที่ลบมากกว่าใช่เป็นดูเป็นเด็กที่แบบไม่ดีอ่ะ หลายๆเรื่องด้วยก็เลยทำให้แบบคลิปมันยิ่งดูออกมา ทำให้เราโดนกระแสไม่ดีมากขึ้น
ส่วนมากคนที่เขามาเมนเขามาเมนอะไรยังไงบ้าง
คนส่วนมากที่เข้ามาเมนก็จะเมนต้องแบ่งเป็นหลายหลายกลุ่มเลยแต่กลุ่มใหญ่ๆก็คือจะเหมือนกลุ่มที่เขาเคยติดตามเรามาเขาจะมาในแนวของการตักเตือนบอกว่าผิดอะไร แล้วบอกว่าควรจะแก้ไขอย่างไรแล้วก็คอมเมนต์แบบนี้คือเราอ่านแล้วเราจะรู้สึกแบบ รู้สึกมากกว่าคอมเมนต์อื่นๆเราจะรู้สึกแบบเออจริงว่ะเรา เป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแต่กับบางคอมเมนต์ไม่ได้มาเพื่อไม่ได้ติเพื่อก่ออะคือมาเพื่อแบบ ด่าหยาบโลนหยาบคายด่าแช่งชักหักกระดูกถึงพ่อถึงแม่อะไรเงี้ย
แช่งเราเหรอ
แช่งขอให้ตายด้วยอุบัติเหตุขอแช่งหนูขอให้กิจการเจ๊งขอให้สามีเลิกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ขอให้
แช่งเราเหรอ
ที่บ้านแตกแยกคอมเมนต์ยังอยู่เลยคือแต่ละคอมเมนต์นี่คือแล้วคนกลุ่มนี้เขาก็จะเหมือนแบบ เหมือนสนุกในการที่พอมาด่าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีการแบบพอเรามีการด่าตอบบ้างนะเพราะหนึ่งเราเป็นคนที่ไม่ยอมคนตอบโต้เราเป็นคนที่แบบ คือเราอะ เราตอบโต้หลังจากวันที่เกิดเรื่องอะ3 ถึง 3 วันวัน3วันเกิดเรื่องวันพฤหัสเราตอบโต้มันช่วงของวันเสาร์ก็คือเหมือนประมาณว่าแบบ เฮ้ยเราคิดว่าเราขอโทษแล้วแล้วมันจะจบไปแล้วแต่ทำไมถึงต้องมาด่าเกินกว่าที่ความผิดเราทั้งที่จริงเราผิดแหละแต่ด้วยความที่แบบ คนเราอ่ะไม่ชอบให้ใครมาด่าตัวเองอยู่แล้วเราก็เลยนึกย้อนกลับไปว่า พี่เป๊กก็คงจะไม่ชอบให้เราแบบไปวิจารณ์เขาในแง่ลบเหมือนกันจากนั้นก็เลยหยุดด่าตอบขี้เกียจพิมพ์ตอบอธิบายไปก็เหมือนกับแบบเราแถ เราก็เลย อ่ะลบคอมเมนต์ซะคอมเมนต์ไหนไม่สร้างสรรค์หรือคอมเมนต์ไหนที่ดูรุนแรงลบไป บางคนพอเห็นแล้วลบปุ๊บเม้นใหม่เราก็จะบล็อกพอเราบล็อกปุ๊บสร้างเฟซใหม่ อย่านึกว่าจะไอ้นั่นได้นะอะไรก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วก็งั้นไม่สนแล้วกันเพราะจุดประสงค์ของเขาเนี่ยคือคงอยากมีซีนแหละเข้าใจเพราะว่าหนึ่งคือ เข้าใจว่า เหมือนลองเป็นคนคนหนึ่งที่ รู้สึกไม่ดีอยู่ลึกๆแล้วถ้าเกิดมีช่องทางให้ได้ระบายออกได้ด่าใครก็ได้สักคนหนึ่งฟรีๆเพราะว่าใครเขาก็ด่ากันเป็นเราเราก็คงทำเหมือนเขาอ่ะ นึกออกใช่ไหมคะแต่คือด้วย อะไรต่างๆทำให้เราคิดได้ก่อนแล้วเราก็ออกมาขอโทษแต่คือเขาเนี่ยยังเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดไม่ดีออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่แบบไม่น่ารักนะคำพูดของเราแต่สิ่งที่เขาพิมพ์มาให้เราด่าทอเราต่างๆมันไม่หนักกว่าเราร้อยเท่าพันเท่าหรอจากคำพูดจากอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราเห็นว่าอ๋อเรากับเขาก็ไม่ต่างกันหรอกศีลเสมอกันก็เลยไม่ถือสาอะไรเราก็ไม่ใช่คนดีเขาก็ยิ่งไม่ใช่คนดีคือมันก็ถูกแล้วที่เราต้องเจอเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดเราเป็นคนดีเราไม่อัดคลิปที่ไม่ดีออกมาเราไม่เจอเรื่องแบบนี้หรอกก็เลยทำใจแล้วก็ ยอมรับ
อืม
ว่ามันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แล้ว พอมันเกิดเรื่องนี้มันเกิดผลกระทบอะไรกับเรางานเราธุรกิจเรายังไงบ้าง
อ๋อต้องบอกก่อนว่าเฟิร์สเคยบอกแล้วครั้งหนึ่งว่าการที่มีคนทำผิดในโลกโซเชียลแล้วเขาออกมาขอโทษแล้วคนต่างๆก็ยังด่าเขายังแชร์ข่าวเขาพูดถึงเขามากๆๆๆๆเนี่ย ผลที่ได้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นผลในแง่ลบเสมอไปนะคะลองคิดดีๆว่าเน็ตไอดอลที่ดังหลายๆคนก็ดังจากการถูกด่าถ้าคุณเกลียดเราไม่ชอบเราอย่ามองเราเลยค่ะอย่าให้ความสนใจอย่าให้ความสำคัญอย่าสนับสนุนเราการที่คุณยิ่งพูดถึงเรายิ่งด่าเรายิ่งรีทวิตเรายิ่งแชร์เรามันทำให้เราเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นถ้าเราเป็นคนที่อยากดังเรารวยเลยนะสมมุติอะมันมีคนที่แบบนึกออกใช่ไหมคะใช่ถ้าเราเป็นคนที่แบบถามว่าเราอยากดังไหมเราอยากดังเนี่ยอมรินทร์ทีวีหนูมารอบนี้รอบที่4รอบที่5แล้ว 4-5 รอบที่ผ่านมาหนูมาเพราะเรื่องที่ดี ทุกรอบดังจากเรื่องที่ดีทุกรอบพอมารอบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบที่เสียหายอ่ะไม่มีใครอยากให้เกิดพี่หนูพูดตรงๆว่าหนูพยายามสร้างภาพลักษณ์พยายามปิดด้านไม่ดีของตัวเองเอาไว้แล้วก็ แสดงแต่ด้านดีๆเพื่อให้คนใน Facebook เนี่ย ได้แบบได้เห็นในด้านที่ดีของเราและอยู่ดีๆมาวันหนึ่งเราพลาดนำเสนอในด้านที่แบบเร็วซามออกไปมันกลายเป็นว่า เหมือนคนยิ่งสนุกที่จะเหยียบย่ำคนแบบนี้ถ้าเราเป็นคนที่ นำเสนอในมุมมองที่แบบ อะไรแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วคนคงไม่ถือสาเราแต่ว่าพอตอนเราแบบเราพยายามพูดอะไรที่มันดูดีออกไปอ่ะคนจะรู้สึกว่าอีเนี้ยล้มเมื่อไหร่ต้องรีบลุมไปเหยียบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมี ตรงนี้เข้ามาด้วยก็ทำให้ยิ่งแบบยิ่งโดนหนักเข้าไปใหญ่ในเรื่องที่เราเคยให้สาระให้แง่คิดนู่นนี่นั่นก็เหมือนย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองว่าทำไมมึงไม่เตือนตัวเองบ้างนึกออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
สอนคนอื่นได้ไหมไม่สอนตัวเองอย่างที่เราบอกแหละไม่มีใครไม่เคยทำผิดครูที่สอนภาษาอังกฤษเฟิร์สบางครั้งก็ยังพูดไวยากรณ์ผิดเลยไม่แปลกเพราะฉะนั้น เฟิร์สถามว่าเฟิร์สจะมาทำคลิปที่มีแง่คิดเหมือนเดิมไหมก็ทำอยู่เหมือนเดิมค่ะแค่เราอาจจะไม่ได้ไปพูดถึงบุคคลที่3หรือว่าไปวิจารณ์ในเรื่องที่ไม่เหมาะสมแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างที่บอกไม่ดีเอามากๆนะคะใครที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามเพราะว่าเนี่ยผลที่ได้ก็คือโดนด่าโดนอะไรนู่นนี่นั่นแล้วเราเป็นคนที่ไม่เคยโดนแบบนี้เลย นานๆทีจะมีคนมาด่าอย่างแค่ไม่มีค่ะพอตอนมันมีปุ๊บมันเลยรู้สึกแบบเขารออยู่นะเขาซุ่มอยู่นะเนี่ยวันนี้เขาเปิดตัวออกมาแล้วแล้วทำให้เราได้เห็นว่าคนที่ดีคือใครคนที่เข้าใจคือใครและใครที่แบบมาเพื่อตักเตือนใครที่มาเพื่อแบบ อยากจะให้เราพัฒนาไปทางที่ดีจริงๆอ่ะเป็นยังไงกับคนที่มาเพื่อมาด่าเพื่อความสะใจแล้วก็หายไปเราควรจะสนใจคนไหนคนเดียวที่เฟิร์สสนใจเลยหลังจากเกิดเรื่องนี้คือพี่เป๊กพอเฟิร์สพูดถึงพี่เขาเฟิร์สมีการติดต่อไปทางพี่เป๊กมีการ
โทรไปขอ
ใช่โทรไปขอโทษโทรไปอะไรซึ่งทางผู้จัดการก็จะเหมือนดี ค่อนข้างดีมากอะค่ะซึ่งถ้าเป็นเราเราคงไม่โอเคเราคงแบบโทรไปทำไมกูไม่อยากดีกับมึงเราคงอะไรประมาณนี้แต่นี่คือเขาดีแล้วเขาแบบมีการพูดคุยแบบเป็นสื่อกลางกับพี่เป๊กให้แล้วคือเขาพูดแบบไม่เป็นไรไม่ติดใจอะไรก็แบบไม่ซีเรียสขำๆแต่ว่าเราก็คือมีการบอกเขาหนูอยากเจออยากขอโทษต่อหน้าอะไรนะคะ
คุยกับเป๊กบ้างยังคือได้ติดต่อทางโทรศัพท์
พี่เป๊กยังไม่ได้อะไรเลยค่ะเพราะว่าพี่เป๊กเหมือนแบบวันที่โทรไปคือทัวร์คอนเสิร์ตที่พังงาแล้วหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาลงสนามบินตอนเช้าแล้วเขาจะไปถ่ายรายการบนรถอีกรายการหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะจนถึงตอนนี้ยังใช่ก็เลยยังไม่ได้คุยกันแบบโดยตรงก็จะเป็นการคุยกันผ่านผู้จัดการมากกว่า
อืมแล้วทางผู้จัดการเขาว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เขาโอเคไหมผู้จัดการ
ไม่มีใครโอเคหรอกแต่สิ่งที่เขาพูดมาเขาก็ต้องแบบเอ้ยไม่เป็นไรเขาต้องพูดโอเคอยู่แล้วซึ่งเรารู้ลึกๆว่าถ้าเป็นเรา ผู้จัดการเราคงตอบแบบนั้นไปแต่ลึกๆเราอาจจะคิดแบบทีตอนมึงเมาส์เราไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีคิดเหมือนกันแต่คือถ้าเราได้เจอกันต่อหน้าได้แบบได้ขอโทษต่อหน้ามันเฟิร์สจะรู้สึกว่าแบบ เฟิร์สจะเคลียร์มากกว่าเพราะเฟิร์ส เป็นคนที่แบบ ถ้าเรา ใช่ถ้าเราทำอะไรไปเราอยากรับผลการกระทำอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนยอมรับผลการกระทำแล้วก็อยากจะขอโทษต่อหน้าให้มัน จบแบบเคลียร์ตรงนั้นหลังจากนั้นใครจะด่าเรา ชิลแล้วเพราะว่าเรามีปัญหากับ คนที่เราพูดถึงเขาอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะแคร์ความรู้สึกของคนที่เราอันนั้นมากกว่าเฟิร์สคิดว่า คนอื่นเฟิร์สไม่สนพูดตรงๆด่าเฟิร์สก็ได้ถ้าคุณทำให้คุณสบายใจก็ด่ามาเพราะเราผิดจริงๆถ้าเราไม่ผิดแล้วคุณมาด่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือโอเคเราผิดเราโดนด่ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ตอนที่อัดคลิปตอนแรกเราคิดอะไรอยู่ถึงอัดลงไป
ก็อย่างที่บอกอะค่ะคือ ถ้าคิดคงจะไม่อาจที่อาจแสดงว่า
อ่า ยังไม่ได้คิดหรือว่าเพื่อความสนุกหรืออะไร
คือคิดน้อย ทำใช่ใจแหละคือสนุกเราพอพูดปุ๊บมันสนุกปากคือ feel สนุกปากนึกออกไหมคะพอพูดสนุกปากปุ๊บมันจะไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มเลเวลมันจะไม่มีอะไรดึงสติพอเรายิ่งคิดน้อยเรายิ่งพูดเยอะ พอเรายิ่งพูดเยอะสติเราเริ่มไม่มีพอเรามีสติปุ๊บสิ่งไม่ดีก็ออกมาเยอะๆๆๆขึ้น ก็เลย มันเลยดูเลยเถิดไปเป็นการแบบ ไปนั่นไปอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวติดตามค่ะติดตามเคย
ติดตามเขามาไหม
ติดตามอะค่ะใช่ ในระดับหนึ่งก็เลย แต่ด้วยความที่เราอะอาจจะไม่เราไม่ทราบเบื้องตื้นลึกหนาบางว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา ไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ด้วยแล้วเรามาอ่านย้อนหลังว่าอ๋อคนที่แบบไปอยู่ต่างประเทศสามารถเหมือนมีการสำเนียงที่นั่นได้แต่จริงๆอะถ้าพูดตามตรงเรื่องสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าถึงแม้ว่าเขาจะพูดชัดจริงหรือพูดไม่ชัดไม่จริงอะไรอะมันไม่ใช่ปัญหาของเขามันเป็นปัญหาของเราแล้วตอนเนี้ยเราไปพูดถึงเขาทำไมนึกออกใช่ไหมคะมันไม่ใช่ความผิดของพี่เป๊กมันคือความผิดของคนที่ สารแหน่ของเราเองนึกออกใช่ไหมก็เลยรู้สึก ไม่ควร ใช่
แล้วตอนนี้มีผลอะไรกับงานอะไรเราไหมหลังจากคลิปนั้นออกไป
อ๋อก็มันแน่นอนว่ามันต้องมีอยู่แล้วก็คือ
งาน ยังไงแฟนคลับเรา
อ๋อใช่อย่าเรียกว่าแฟนคลับเรียกว่าผู้ติดตามดีกว่าเพราะเราก็ เหมือนประมาณว่าผู้ติดตามที่เขารู้สึก แย่ไปเลยก็มีเลิกติดตามไปเลยก็มีบางคนคือแบบเขารับไม่ได้กับการที่คนคนหนึ่งจะแบบทำดีมาตลอดแล้วมันทำผิดครั้งเดียวแต่บางคนรู้สึกว่าอ๋อก็เรื่องปกติคนเราทำผิดแค่ครั้งเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลยเรายังมีโอกาสแก้ตัวพัฒนา ตัวเองแก้ไขปรับปรุงข้อเสียของตัวเองได้นะแต่บางคนเนี่ยคือเขาอาจจะไม่พร้อมจะให้โอกาสก็คืออ๋อผิดเหรอ unfollow เลยอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดเขาจะอยากจะดูคนที่ทำความผิดเรื่อยๆเขาไปติดตามคนอื่นดีกว่า พอเขามาติดตามเราแล้วรู้สึกอย่างเงี้ยเขาจะมาคอมเมนต์เลยผิดหวังในตัวพี่มากๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย
จากเรื่องนี้เราได้บทเรียนอะไร
เยอะมากค่ะได้บทเรียนอย่างแรกเลยคือ1สติ ทุกวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเข้าวัดมากขึ้นไม่ได้เข้าวัดเพื่อ แบบเพื่อจะไปนั่งสมาธิอะไรเข้าวัดเพื่อไปสงบจิตสงบใจแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ขอให้เราอ่ะมีสติมากขึ้นไม่ได้ขอให้เราแบบว่า ดังขึ้นเลยขอให้มีสติมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งเรื่องของสติมันเป็นเรื่องที่จำเป็นถ้าเราไม่มีสติเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยบทเรียนก็คือเนี่ยก่อนจะพูดอะไรแล้วไม่คิดพูดในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออย่าพูดถึงคนอื่นในแง่ลบไม่มีใครสนุกกับเรื่องนี้เราอาจจะสนุกแต่คนที่ถูกพูดถึงเขาไม่รู้สึกแบบนั้น
โอเคแล้วมีอะไรจะฝากบอกเป็กผ่านกล้องบ้างไหม
ก็ถ้าฝากบอกพี่เป๊ก ก็ต้องเป็นการขอโทษนะคะเพราะว่าหนูตอนนี้หนูไม่ได้จะพูดจริงๆเพราะว่า ไม่มีจะแก้ตัวหนูผิดจริงๆค่ะพี่เป๊กถ้าเกิดพี่เป๊กดูอยู่ก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า หนูพูดไปหนู รู้เท่าถึงการทุกอย่างแต่หนูทำผิดแล้วหนูยอมรับผิดที่หนูพูดหนูพูดจาจับจ้วงวิจารณ์แรงเกินไปแล้วก็เหมือนสนุกคะนองปากมากจนไม่ได้คิดว่าถ้ามีคนที่เข้ามารับฟังเรื่องแบบนี้เขาจะรู้สึกเหมือนเราไหมมันก็ไม่ใช่ ทำให้รู้สึก รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้พี่เป๊กคิดมาก เพราะว่าสิ่งที่พี่เป๊กทำอ่ะดีอยู่แล้ว พี่เป๊กไม่มีปัญหาอะไรเลย หนูอ่ะดันไปมีปัญหากับสำเนียงของพี่เอง มันคือความผิดของหนูอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ขอโทษพี่เป๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอโทษ แฟนคลับของพี่เป๊กด้วยที่ทำให้รู้สึกแย่รู้สึกไม่พอใจนะคะ ขาดสติอย่างเงี้ยค่ะ เรียกได้ว่าปากพร่อยพูดตรงๆใช่ก็อยากจะฝากด้วยว่าขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ